แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะวันนี้อัปเดตจากกรมบัญชีกลางนะคะ ก่อนไปอัปเดตข่าวอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ กรมบัญชีกลางปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการของอปท.เตรียมพร้อมงบปี 64 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมบัญชีกลางนะคะ นายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุขอธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าวว่าตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ตามโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ซึ่งอยู่ในแผนงานโครงการ e-payment ของภาครัฐนะคะเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการของอปท.โดยกรมบัญชีกลางทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารให้แก่ผู้มีสิทธิ์แทนอปท.นั้น เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 มีการจัดสรรงบประมาณงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการให้อปท.โดยผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธ.และจัดสรรให้เทศบาลที่เป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรงได้แก่เทศบาลนครและเทศบาลเมืองดังนั้นเพื่อให้การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการของอปท.ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นไปด้วยความถูกต้องสะดวกคล่องตัว อาศัยอำนาจตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลังการรับเงินการจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังปี 2562 ข้อ 7 กรมบัญชีกลางจึงยกเลิกหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค 0402.2/ว 148 ลงวันที่ 20 ธันวาคม 2562 และกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการขึ้นใหม่เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติ โดยจะเป็นการเพิ่มเติมให้ครอบคลุมและชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นกรณีอปท.ที่รับงบประมาณผ่านสธ.กำหนดให้สธ.ตรวจสอบงบประมาณงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปรายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการ ในบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังของอปท.แต่ละแห่งให้เพียงพอเพื่อกรมบัญชีกลางจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้ทันกำหนดระยะเวลา และเพิ่มเติมหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติของเทศบาลเป็นต้น รายละเอียดตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค 0402.2/ว152 ลงวันที่ 28 กันยายน 2563 ในปีงบประมาณ 2564 กรมบัญชีกลางยังคงมุ่งมั่นที่จะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ตลอดจนปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามนโยบายของรัฐบาลหากมีข้อสงสัย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองกฎหมายกรมบัญชีกลาง โทร 022177256 ในเวลาราชการ อธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าว